ผัดหมี่อร่อย อันนี้ก็เรียกหมี่โคราชไหมคะ
เป็นเป็นเส้นผัดผัดหมี่โบราณผัดหมี่เราธรรมดาเนี่ยจ้ะ
อ๋อผัดหมี่โบราณ
เหมือนไม่ เหมือนยายเป็นคนโบราณกันเลยค่ะสูตรโบราณ
อ๋อ ผัดแบบเขาเรียกว่าสูตรดั้งเดิมของบ้านเราเนาะอืม
แมนค่ะแมนค่ะ
นี่คือสิบบาท สิบบาทสิบบาทเลยจ้า
สิบบาทค่ะ จ้า
อืม
ลงให้หน่อยนะคะเพิ่งมาใหม่ คนแก่ค่ะ ต้องทำแบบคนแก่
อ๋อเพิ่งเพิ่งมาใช่ไหมอ๋อ หน้าใหม่
สิบบาทนะคะสิบบาทจ้า
สิบบาท สิบบาทเลยจ้า
จ้าแม่ค้าคนใหม่ๆสวยๆจ้ะ
อ๋อจ้า มาช่วยกันอุดหนุนนะคะ ของโบราณโบราณดั้งเดิมดั้งเดิมหากินยากต้องมานี่เลยค่ะ
ดั้งเดิมค่ะ คนโบราณ
คนโบราณขาย
ไม่ ดูคนผัดก็รู้นะ ไม่ต้องบอกเลย
<laughs> นี่ละค่ะ
ค่ะ
ของแบบนี้ใช่ว่าจะหากินได้ง่ายนะ
อ่าบางทีเขาเดี๋ยวนี้หนุ่มๆเขาผัดสูตรอื่นกันค่ะ
ใช่ ฉะนั้นถ้าอยากมากินแบบสูตรดั้งเดิมรุ่นพ่อรุ่นแม่เราก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ
จ้า
สิบบาท สิบบาท
พิจาร